ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หลิวหยุนเจียตัวสั่น เขาฝืนยิ้ม หวังเอ่อ น้องหวังต้องการอะไรหรือถ้าหากเจ้าต้องการเม็ดยารวมปราณ ข้ายังพอมีเหลืออยู่มาก และสามารถแบ่งให้เจ้าได้ พี่สาม มีบางสิ่งที่ข้าต้องการ จากท่านผู้ช่วยของท่าน หวังห้าว หวังหลินจ้องหลิวหยุนเจีย ครั้งก่อนเขาไม่มั่นใจพอที่จะต่อต้านหลิวหยุนเจีย ดังนั้นจึงไม่อาจช่วยหวังห้าวได้ แต่หลังจากจบการประลองนี้ จึงได้เข้าใจพลังของตัวเองดีขึ้น ใบหน้าหลิวหยุนเจียกลายเป็นบิดเบี้ยว เขาหัวเราะขมขื่นในใจ พลางกัดฟันพูดขึ้น หวังหลิน หวังห้าวนั้นเป็นผู้ช่วยที่สำคัญที่สุดในการปรุงยาของข้า ดังนั้นข้าไม่อาจตกลงได้ ฮวงหลงยืนอยู่ด้านข้าง งุนงงอย่างมากและตะโกนขึ้นทันที หลิวหยุนเจีย เจ้าผู้ช่วยคนเดียวจะสำคัญเท่าไหร่กันเชียว ใบหน้าหลิวหยุนเจียเจ็บช้ำอย่างมากเขายอมรับที่จะเลือกความยุ่งยาก ท่านเจ้าสำนัก ศิษย์ไม่ได้ไม่เชื่อฟัง หวังห้าวความจริงแล้ว ใบหน้าหวังหลินเปลี่ยนไปทันที เขาเลื่อนกายราวกับสายฟ้าพุ่งเข้าหายอดเขาเหิงลั่ว ฮวงหลงและผู้อาวุโสคนอื่น เต็มไปด้วยความสับสนและติดตามอยู่ด้านหลังเต้าซิ่ว จับหลิวหยุนเจียติดตามหวังหลินไปด้วย ไม่ช้าหวังหลินก็มาถึงบนคลังสมุนไพรในลานกลาง หลังเขาตรวจสอบด้วยสัมผัสวิญญาณและพบกับพลังชีวิตอันอ่อนแอของหวังห้าว ในหลังห้องขณะที่เขาเข้ามาถึงในห้องความโกรธถึงขีดจำกัด ในห้องขนาดใหญ่มีเตาหลอมยักษ์ตั้งอยู่ และหวังห้าวนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านในเตาหลอมนั้น พลังชีวิตของเขาอ่อนแอและอ่อนแอลงเรื่อยๆ หวังหลินไม่กระพริบตาเขาส่งวิชาแรงโน้มถ่วงออกไปจับหวังห้าว ขณะที่มือที่สร้างจากวิชาเซียนเข้าใกล้เตาหลอมยา แสงสีรุ้งออกมาจากเตาหลอมและปะทะกับมือเขา หวังหลินกลายเป็นเย็นยะเยือก จากพลังวิชาแรงโน้มถ่วงได้เพิ่มขึ้นจุดสูงสุด และทำลายแสงสีรุ้ง หวังหลินจับหวังห้าวอย่างเบามือ และวางเขาลงบนพื้นเขาวางแขนแตะลงบนหน้าผากหวังห้าวและเงียบเสียงลง ขณะนั้นฮวงหลงและผู้อาวุโสคนอื่นก็มาถึง ผู้อาวุโสใบหน้าแดงมองที่เตาหลอมยา จากนั้นก็มองหวังห้าวสีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันทีและตะโกนขึ้น บททดสอบเตาหลอมอัคคี เต้าซิ่วตรวจสอบหลิวหยุนเจียที่อยู่ในมือจากนั้นก็โยนลงบนพื้น หลิวหยุนเจีย เจ้ากล้าได้ขนาดนี้ แม้ว่าบททดสอบเตาหลอมอัคคีไม่ได้ห้ามไว้ เจ้าสามารถใช้มันได้แค่กับคนนอก และไม่ควรใช้กับคนในสำนัก ลืมไปแล้วหรือไง ใบหน้าหลิวหยุนเจียซีดเผือก เขาคุกเข่าลงบนพื้นและกระซิบขึ้นมา ศิษย์คนนี้เข้าร่วมสำนักและกลายเป็นศิษย์ของท่านเมื่อสิบห้าปีนี้ มันก็ผ่านมายี่สิบห้าปีแล้ว ศิษย์ยังคงติดค้างอยู่ที่ลำดับหก ศิษย์ไม่ต้องการยอมแพ้ เมื่อทดสอบเตาหลอมอัคคีนี้สำเร็จขึ้น เม็ดยาไม่เพียงแต่เพิ่มอายุไข แต่ยังเพิ่มโอกาสทะลวงระดับให้ด้วย ข้าจึงอยากลองขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นยังไง หวังห้าวคนนี้เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของข้า ตามกฎสำนักแล้ว ข้าสามารถทำอะไรกับมันก็ได้ และเขาไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสำนัก ดังนั้นข้าไม่ได้ทำอะไรผิด หวังหลินลืมตาขึ้นก่อนนี้ ชีวิตของหวังห้าวได้อยู่ในจุดวิกฤต แต่หลังจากส่งพลังปราณเข้าไปในร่างหวังห้าว จึงสามารถช่วยชีวิตเขาไว้ได้ หลังจากได้ยินคำพูดของหลิวหยุนเจีย หวังหลินถอนหายใจ ฮวงหลงขมวดคิ้ว ด้านหนึ่งเป็นหวังหลินอัจฉริยะอีกด้านหนึ่งเป็นศิษย์ที่ผู้คนศรัทธามา ยี่สิบห้า ปี หลิวหยุนเจีย เขาพบว่าการตัดสินใจเรื่องนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก หลังจากครุ่นคิดอยู่นาน จึงตัดสินใจได้และพูดกับเต้าซิ่ว เต้าซิ่วเจ้าเป็นผู้คนลงโทษทางวินัย เจ้าจะทำอย่างไรกับหลิวหยุนเจีย ขณะที่เต้าซิ่วได้ยินเช่นนี้ เขาก็เข้าใจการตัดสินใจของท่านเจ้าสำนักได้ในทันที หลิวหยุนเจียให้ไปอยู่อย่างสันโดษยี่สิบปี ฮวงหลงพยักหน้าและหันมาหาหวังหลิน เขาพูดอย่างจริงใจ หวังหลิน จากนี้ไปหวังห้าวคนนี้จะกลายเป็นศิษย์สายในจากการพิจารณาแล้ว ว่าตั้งแต่บัดนี้เจ้าห้ามไปสร้างปัญหากับหลิวหยุนเจียอีก เพราะพวกเจ้ายังอยู่ในสำนักเดียวกัน หวังหลินชำเลืองมองหลิวหยุนเจียและพูดขึ้น ศิษย์รับคำสั่ง ฮวงหลงโบกแขนเสื้อตัวเองและพูดขึ้น เอาละ เมื่อปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว เต้าซิ่ว เจ้าจัดการเรื่องที่นี่ รวมถึงการรักษาหวังห้าวด้วย ส่วนหวังหลินตามข้ามา พูดเสร็จเขาก็เดินออกจากห้อง แล้วจากนั้นก็ลอยไปบนอากาศ เต้าซิ่วมองไปยังหวังหลินและยิ้มขึ้น ศิษย์หลานหวังหลินไม่ต้องกังวลเรื่องหวังห้าว ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ ข้าจะหาทางช่วยเขาให้ได้ หวังหลินพยักหน้าเบาๆ หลังจากมองหวังห้าวที่ใบหน้าฟื้นฟูได้เล็กน้อย เขาจึงทิ้งคลังสมุนไพรไว้และติดตามฮวงหลงไป หวังหลินคิดอยู่ตลอดเวลาและหาทางเข้าใจว่าทำไมท่านเจ้าสำนักฮวงหลงถึงต้องการคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวฮวงหลงได้นำหวังหลินไปที่โถงหลังจากนั้นก็ตะโกนขึ้นทันทีหวังหลินเจ้ากล้าหาญจริงๆใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งและพูดขึ้นท่านเจ้าสำนักหากท่านมีอะไรจะพูดก็พูดมาเลยฮวงหลงอึดอัด ระหว่างการประลองวิชาเซียนที่เจ้าใช้ความจริงมันคือวิชาอะไรกัน หวังหลินหัวเราะวิชาแรงโน้มถ่วงถ้าท่านเจ้าสำนักไม่เชื่อข้าท่านก็ดูมันใกล้ๆหวังหลินกระตุกวิชาเซียนแรงโน้มถ่วงแล้วจับโต๊ะและเก้าอี้ทั้งหมดในลานกลางไว้หลังจากสร้างพวกมันเป็นวงกลม ในห้องหลายครั้งเขาก็วางมันกลับลงที่เดิมฮวงหลงตรวจสอบวิชาเซียนอย่างละเอียดจากนั้นก็เริ่มใคร่ครวญผ่านไปอย่างยาวนานเขาก็ถามขึ้นก่อนหน้านี้เจ้าเห็นได้ชัดว่าอยู่ที่ระดับสามและแม้แต่ตอนนี้เจ้าก็ดูเหมือนยังอยู่ที่ระดับสามทำไมเจ้าถึงมีพลังมากมายเพียงนั้นเจ้าระดับเท่าไหร่กันแน่หวังหลินบอกความจริงข้ามาใบหน้าหวังหลินเผยแววขมขื่นเล็กน้อยและพูดขึ้นมาศิษย์ไม่เข้าใจจริงๆข้าแค่ฝึกฝนไปเรื่อยๆแต่มันก็เป็นแบบนี้และส่วนเรื่องระดับที่ข้าถึงข้าก็ยังไม่รู้เช่นกันฮวงหลงจ้องหวังหลินและพูดขึ้นด้วยเสียงต่ำ หวังหลินเจ้ายังไม่อยากเล่าให้ข้าฟังหรือหวังหลินยิ้มศิษย์ไม่ทราบจริงๆฮวงหลงลอบถอนหายใจเขาไม่ต้องการกดดันหวังหลินมากเกินไปเพราะว่าไม่ว่ายังไงหวังหลินก็ยังเป็นศิษย์ของเฮิงยั่วและเขาก็ได้ทำหน้าที่ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทั้งยังกลายเป็นดาวรุ่งในเหล่าศิษย์สายในเช่นนี้อีกพอคิดได้ดังนี้ใบหน้าก็กลายเป็นมิตรมากขึ้นเจ้าได้ให้ขวดอะไรไปกับสำนักชวนเต้านั่นหวังหลินหัวเราะเขาโบกมือคาหนึ่งก็มีขวดเล็กสองสามขวดออกมาเขาวางมันบนมือหวงหลงและพูดขึ้นท่านเจ้าสำนักกำลังพูดถึงสิ่งนี้หรือท่านน่าจะรู้จักมันดีกว่าข้าเสียอีกมันก็แค่น้ำจากแม่น้ำในหลังภูเขาเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ